สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครู Bambie ในรายวิชาภาษาอังกฤษสื่อสารค่ะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องการบอกเวลาค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องท่องคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลข หนึ่งถึงสิบสอง นะคะ อย่าลืมจำมานะคะ การบอกเวลาในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะใช้คำว่า o'clock เมื่อเข็มยาวชี้เลข สิบสอง เท่านั้น o'clock เมื่อเข็มยาวชี้เลข สิบสอง เท่านั้น หรือการบอกชั่วโมงต่อด้วยนาทีนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เป็นเวลา หกโมงยี่สิบห้า นาที เราจะบอกได้ว่า it is six twenty-five it is six twenty-five เป็นต้นนะคะ การถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว What time is it? What time is it? แปลว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว นักเรียนออกเสียงตามนะคะ What time is it? What time is it? แปลว่าตอนนี้กี่โมงแล้วค่ะ เวลาตอบนะคะ It is ตามด้วยเวลาในตอนนั้นนะคะ O'clock It is o'clock ตอนนี้เวลาจุดจุดจุดนาฬิกา เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ อันนี้ What time is it? มีใครตอบได้ไหมคะ เข็มสั้นชี้เลข สาม เข็มยาวชี้เลข สิบสอง แสดงว่า It is three o'clock. It is three o'clock. Three แปลว่าเลข สาม นะคะ เข็มยาวชี้เลข สิบสอง ใช้คำว่า o'clock แปลว่าตอนนี้เป็นเวลา สาม นาฬิกาค่ะ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ What time it is? What time is it? ตอนนี้กี่โมงแล้ว เข็มสั้นชี้เลข หก เข็มยาวชี้เลข สิบสอง เลข หก ในภาษาอังกฤษ six six แปลว่า หก อ่า ตอบได้ว่า it is six o'clock. It is six o'clock. ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ What time is it? What time is it? ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว เข็มสั้นชี้เลขอะไรคะ เลขสองนะคะ เข็มยาวชี้เลขสิบสอง แสดงว่าตอนนี้เป็นเวลา สองนาฬิกา เราจะตอบได้ว่า it is two o'clock It is two o'clock แปลว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลาสองนาฬิกาค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพามาดูตัวอย่างใบงานที่ห้ากันค่ะ ให้นักเรียนนะคะวาดรูปนาฬิกาไปด้วยนะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เข็มสั้นชี้เลขห้านะคะ เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เลขห้าในภาษาอังกฤษบอกได้ว่า five นะคะ five five แปลว่าห้านะคะ เราตอบได้ว่า it is five o'clock It is five o'clock แปลว่าตอนนี้ห้านาฬิกาแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ เข็มสั้นชี้เลขสาม เข็มยาวชี้เลขสิบสองนะคะ สามในภาษาอังกฤษ three three โอเคค่ะ ตอบได้ว่า it is three o'clock It is three o'clock ค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ เข็มสั้นชี้เลขอะไรคะ เลขหกนะคะ หกในภาษาอังกฤษ six six It is six o'clock It is six o'clock ให้นักเรียนนะคะวาดรูปนาฬิกามาด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ